สวัสดีค่ะผู้ฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าหนึ่งสอง สำนักงานพัฒนาภาคสี่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนามาติดตามภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาค่ะ กองบัญชาการกองทัพไทยโดยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาโดยสำนักงานพัฒนาภาคสี่ส่วนหน้าหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่สิบสี่ และ สี่สิบห้า สำนักงานพัฒนาภาคสี่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดชุดส่งเสริมอาชีพจังหวัดยะลาเข้าพบปะสมาชิกกลุ่มผู้เลี้ยงโคเนื้อนทพ เพื่อติดตามผลการปฏิบัติงานของประธานกลุ่มผู้เลี้ยงโคเนื้อนทพ โดยติดตามลูกโคเกิดสายพันธุ์ลิมูซีนเพศผู้อายุหนึ่งเดือนพร้อมกันนี้ได้มอบแร่ธาตุก้อนและแนะนำวิธีการเลี้ยงโค รวมถึงการสังเกตอาการของโรคที่เกิดกับโคพร้อมวิธีการป้องกันให้กับนายอาแดนานาดีสมาชิกกลุ่มผู้เลี้ยงโคเนื้อนทพ ณกลุ่มผู้เลี้ยงโคเนื้อนทพกลุ่มเปาะเซ้งบ้านเปาะเซ้งหมู่ที่หนึ่งตำบลเปาะเซ้งอำเภอเมืองยะลาจังหวัดยะลา หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่สิบสี่ สำนักงานพัฒนาภาคสี่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาจัดกำลังพลชุดผสมเทียมออกให้บริการแก่เครือข่ายนักพัฒนาในพื้นที่จังหวัดปัตตานีดังนี้หนึ่ง ผสมเทียมโคนายเจอาแวมานิณบ้านเลขที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดทับสาม หมู่ที่แปด บ้านคอลอตันหยง อำเภอหนองจิก จังหวัดปัตตานี สอง ผสมเทียมโคนายสุธาปานรัก หมู่ที่สี่ บ้านควนโนรี อำเภอโคกโพ จังหวัดปัตตานี หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่สิบห้า สำนักงานพัฒนาภาคสี่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาจัดชุดผสมเทียมออกให้บริการแก่นายบุญฤทธิ์จินาเกษตรกรผู้เลี้ยงโคดังนี้ฉีดวัคซีนเพิ่มระบบภูมิคุ้มกันในโคกระบือจำนวนสามตัวณบ้านเลขที่เจ็ดสิบสองหมู่ที่สามตำบลอุดัยเจริญอำเภอควนกาหลงจังหวัดสตูลพร้อมกันนี้ยังประชาสัมพันธ์เชิญชวนให้เครือข่ายนักพัฒนาฉีดวัคซีนและให้ความรู้ในเรื่องของการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า สอบถามความเป็นอยู่ปัญหาความเดือดร้อนและประชาสัมพันธ์การปฏิบัติงานของหน่วยอีกด้วยและนี่ก็เป็นภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาในการช่วยเหลือดูแลพี่น้องประชาชนค่ะ